สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมาลง Adobe Premiere Pro นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีไฟล์ Setup ไว้ซะก่อนนะครับ อันดับแรกต้องมีไฟล์ Setup ซะก่อน ส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีและอยากได้หรือว่าอยากจะลงตาม ก็ inbox เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งโปรแกรมให้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ Setup ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับปึ๊บ อันนี้ install ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Premiere Pro เวอร์ชัน13 นะครับปึ๊บ ก็ขั้นตอนการติดตั้งก็มีเท่านี้นะครับ กดตามที่ผมกดไปเมื่อกี้ แล้วก็ขั้นตอนนี้จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ตัวนี้ <coughs> ก็รอมัน install นะครับ ติดตั้งจนถึง 100% นะครับ ส่วนโปรแกรมอื่นๆที่ท่านไหนต้องการให้ผมรีวิวการติดตั้งก็สามารถ inbox เข้ามาหรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโปรแกรมที่อยากให้ผมรีวิวการติดตั้งนะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้มันจะเป็น AutoCAD นะครับ ลงเสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนท่านไหนลงไม่ได้หรือว่าขัดข้องติดปัญหาการติดตั้งตรงไหนนะครับ inbox เข้ามาถามได้หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างข้อความได้เลยนะครับ ผมปล่อยให้ติดตั้งแบบสดๆเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่ตัดต่อออก คือคลิปยาวแค่ไหนแค่นั้นนะครับ จะไม่ตัดต่อออกเลย อันนี้ก็รอครับ <coughs> เครื่องผมอาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ถึง 100% ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ ขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ตอบโค้ดนะครับ ปึ๊บไป 1 ครั้ง แล้วก็ปิดโฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์ Setup เราปิดออกไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีโปรแกรมโผล่ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Adobe Premiere Pro ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ ยังไม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ Start ครับ อยู่ตรงนี้ อันเดียวกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ เราก็นำออกมาไว้ หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อความสะดวกในการเรียกใช้โปรแกรมครั้งต่อไปนะครับ ก็ ดับเบิลคลิกเปิดเลยครับ ปึ๊บ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ คอมพิวเตอร์ของท่านครับ การเรียกใช้โปรแกรม การติดตั้ง การตัดต่อ การ layer งาน พวกนี้ครับ ปุ๊บ ของผมคือพร้อมใช้งานแล้ว พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ